One Day with me กับพี่ปอโทกันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ ก็พี่บอมแบมนะคะ อยู่สาขาพัฒนาการมนุษย์ค่ะ ก็พี่บอมแบมเนี่ยได้เรียนแบบตรีควบโทมานะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของกระบวนการเนี่ยพี่บอมแบมก็อยู่ในขั้นของการวิจัยแล้วโดยที่พี่นะคะก็ชอบมาทำวิจัยที่มอมากเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราจะไปซื้อกาแฟกันก่อนค่ะ เราต้อง boost กันยามเช้านะคะ โดยที่วันนี้เราจะไปซื้อกันที่ MLC ค่ะ และร้านที่เลือกก็คือขาหมูค่ะ ชอบมากๆ
เอาคาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ เพิ่มไข่มุกค่ะ
หวานร้อยเท่านั้นที่จริงใจนะคะ ก็คืออร่อยมาก happy ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังไม่ทันถึงสถาบันก็คือหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเราไปอัปเดต proposal กันดีกว่าค่ะ proposal นะคะก็คือโครงร่างวิจัย 3 บทนั่นเองค่ะ คือพี่นะคะชอบมาอัปเดตกับอาจารย์บ่อยๆค่ะ เพราะอยากให้งานนะคะ มันมีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โดยหลังจากที่เราอัปเดตไปนะคะ อาจารย์ก็จะให้ feedback กลับมานั่นเองค่ะ ว่าควรปรับเพิ่มตรงไหนนะคะ เราก็จะนำ feedback ตัวนี้ค่ะ มาใช้กับงานวิจัยของเรานะคะ ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้มาแบบฉ่ำๆเลย แต่ไม่เป็นไรเราสู้นั่นเองค่ะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย